พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามกันสักหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เนื้อหอมทีเดียวค่ะ มีบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมชิปต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายนะคะ หลังจากที่ทางด้านของจีนกับสหรัฐมีสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีกันมา ล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรสำหรับการลงทุนในอุตสาหกรรมชิปเวียดนามตามกันได้ในช่วงของ Tech Brief ค่ะ เป็นข้อมูลจากสำนักข่าว Reuters นะคะที่ออกมารายงานนะคะว่าตอนนี้บรรดาบริษัทต่างชาติกำลังหันเข้ามาสนใจลงทุนในเวียดนามเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะการขยายกำลังการผลิตสำหรับการทดสอบแล้วก็บรรจุชิปนะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการขยายฐานการผลิตออกจากจีนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็แรงกดดันจากทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ชาติตะวันตกนั่นเองค่ะโดยตอนนี้นะคะภาคการผลิตเซมิคอนดักเตอร์แบบ back end ใช้เงินทุนน้อยกว่าการผลิตชิปแบบ front end ซึ่งในโรงหล่อที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตอนนี้ถามว่าใครเป็นผู้นำตลาดคำตอบก็คือจีนแล้วก็ไต้หวันแต่ว่าล่าสุดนะคะเวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดในภูมิภาคนะคะแล้วก็มีมูลค่าของการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยรวมๆแล้ว เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวเรื่องนี้นะคะทางด้านของโชหวนเรย์ซึ่งเป็นรองประธานบริษัทฮานะไมครอนที่ดำเนินการในเวียดนามบอกว่าตอนนี้บริษัทกำลังขยายกิจการในเวียดนามเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าของภาคอุตสาหกรรมที่อยากจะย้ายกำลังการผลิตบางส่วนออกจากจีนไม่ได้มาทั้งหมดนะคะแต่อยากจะย้ายบางส่วนออกจากจีนซึ่งฮานะไมครอนเนี่ยก็จะลงทุนประมาณสัก หนึ่งจุดสาม ล้านล้านวอนหรือราว เก้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ค่ะเพื่อกระตุ้นให้การดำเนินงานด้านบรรจุภัณฑ์สำหรับชิปหน่วยความจำรุ่นเก่านั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ส่วนบริษัทอัมคอร์เทคโนโลยีนะคะมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาปีที่แล้วประกาศแผนมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการสร้างโรงงานขนาด สองแสน ตารางเมตรและระบุด้วยนะคะว่าจะเป็นโรงงานที่ครอบคลุมแล้วก็ทันสมัยที่สุดของบริษัทซึ่งจะส่งมอบความสามารถในการบรรจุเซมิคอนดักเตอร์รุ่นถัดไปผู้บริหารระดับสูงของธุรกิจที่มีความรู้โดยตรงเกี่ยวกับการดำเนินงานของแอมคอร์ในเวียดนามบอกด้วยนะคะว่าอุปกรณ์บางส่วนที่ติดตั้งในโรงงานแห่งใหม่เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่เดิมทีอยู่ที่จีนเนี่ยแหละแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เวียดนามนะคะทั้งนี้การเติบโตของอุตสาหกรรมชิปแบบ back-end ในเวียดนามได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลของโจไบเดนผู้นำสหรัฐอเมริกาท่ามกลางความตึงเครียดด้านการค้าที่เพิ่มขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีนและมีแนวโน้มว่าจะทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยนะคะหลังจากโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้นำสมัยที่สองรายงานที่เผยแพร่ในเดือนพฤษภาคมของสมาคมอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แห่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ Boston Consulting Group นะคะคาดการณ์ว่าเวียดนามเนี่ยจะมีส่วนแบ่งกำลังการผลิตด้านการประกอบทดสอบแล้วก็บรรจุชิปหรือว่า เอ ที พี ทั่วโลกเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีที่แล้วเนื่องจากว่าการลงทุนส่วนใหญ่จากบริษัทต่างชาติคาดว่าจะมาในพื้นที่ที่อาจจะได้รับการสนับสนุนในภูมิภาคนี้ก็คือเวียดนามนั่นเองนะคะ โดยบริษัทเทคโนโลยีเวียดนามอย่าง เอฟ พี ที ค่ะ เขากำลังสร้างโรงงานทดสอบใกล้กับกรุงฮานอย ซึ่งโรงงานนี้นะคะน่าจะมีขนาดราว หนึ่งพัน ตารางเมตร และจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีเครื่องทดสอบอยู่ที่ สิบ เครื่อง และจะเพิ่มเป็น สาม เท่าคือ สามสิบ เครื่องภายในปี สองพันยี่สิบหก และเงินลงทุนก็จะสูงถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตอนนี้บริษัทก็บอกว่ากำลังมองหาพันธมิตรเชิงกลยุทธ์อยู่ด้วยนะคะ หรือว่าตัว strategic partner บริษัทลงทุนของเวียดนามค่ะ อย่างโซวิโกกรุ๊ปเองก็กำลังมองหาพันธมิตรต่างชาติเหมือนกันนะคะ เพื่อจะลงทุนในโครงการ เอ ที พี ในเมืองดานัง แล้วก็มีบริษัทด้านการป้องกันประเทศและโทรคมนาคมของรัฐ มีแผนจะสร้างโรงหล่อแห่งแรกในเวียดนาม เพื่อบรรลุเป้าหมายที่รัฐบาลอยากจะมีโรงงานอย่างน้อย หนึ่ง แห่งเพื่อเปิดใช้งานได้ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ หรือว่าในอีกประมาณสัก สาม ปีนับจากนี้ไป ซึ่งก็เป็นความเคลื่อนไหวของรัฐบาลเวียดนาม รวมถึงบรรดา เอฟ ดี ไอ ที่เป็นอุตสาหกรรมชิปที่หันมาลงทุนในเวียดนามค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ